สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็มาพบกับแอดแม่น้ำเพนพารวยอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาดูที่จุดธูปจากขอจากปู่สมเฝ้าทรัพย์บ้านบุญนาคราชนะคะ ได้มา 398 ได้มา 398 9 กับ 6 ตัวเดียวกัน 3 กับ 8 ตัวเดียวกัน อาจจะเป็น 88 ก็ได้ 98 ก็ได้ 68 ก็ได้หรือ 38 ก็ได้นะคะ นะคะ มีทั้งขันน้ำมนต์มีทั้งโอ่งน้ำมนต์แล้วก็มีทั้ง จุดธูปให้ขอโชคให้นะคะ อันนี้ให้เป็นแนวทางวันที่ 16 กรกฎาคม 64 แนวทางออมสินธกส.รัฐบาลไทยนะคะ ออมสินรัฐบาลไทยนะคะ ออมสินและก็รัฐบาลไทยนะคะ วันนี้นะคะวันที่ 16 กรกฎาคม 64 นะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่านะคะ 6 กับ 9 ตัวเดียวกันจะเป็น 3993 6996 หรือ3663 ก็ได้ หรือจะมา 6886 หรือจะเป็น 9889 ก็ย่อมได้นะคะ ตัดสลับไปมาอยู่ในนี้นะคะ ขอให้รวยๆนะคะ ขอให้ปังๆนะคะวันนี้นะคะ นะคะ ขอให้ปังๆนะคะ วันนี้จะมาดูที่อ่างน้ำมนต์เนาะ อ่างน้ำมนต์จะได้มาแบบนี้นะคะ ใครเห็นเป็นตัวไหนนะคะ ใครเห็นเป็นเลขอะไรก็พิมพ์ช่วยๆกันนะคะ พิมพ์ช่วยๆกัน คอมเมนต์ช่วยๆกันนะคะ ได้มาแบบนี้เนาะที่อ่างน้ำมนต์นะคะ อ่างน้ำมนต์จะได้มาแบบนี้ มองไปอีกหนึ่งทีก็คือมี 8 มี 2 มี 5 และก็มี 4 นะคะ มี 8 มี 2 มี 5 แล้วก็มี 4 นะคะ มี 8 มี 2 มี 5 แล้วก็มี 4 หมุนมาอย่างนี้นะคะ จะเป็น 5225 ก็ได้นะคะ หรือ 3553 เหมือน 35 ด้วยเนาะ อาจจะเป็น 3553 ก็ได้เนาะ อันนี้นะคะก็เป็น 35 นะคะ 354 นะคะ 354 นะคะ นี่นะคะคืออ่างน้ำมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ของบารมีของปู่สมเฝ้าทรัพย์บ้านบุญนาคราชนะคะ ปู่สมเฝ้าทรัพย์บ้านบุญนาคราชนะคะ อันนี้นะคะใครเห็นเป็นตัวไหนก็อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์กดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ช่องแอด แม่น้ำเพนพารวยด้วยนะคะ ทุกคนจะได้รวยๆไปพร้อมๆกันนะคะ นะคะ นี่นะคะดูคลิปไม่จบนะคะ แล้วก็อย่าลืมแชร์เป็นสะพานบุญแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด ติดตามกดคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์นะคะ ขอให้รวยๆปังๆกันทุกคนนะคะ วันนี้วันที่ 16 กรกฎาคม 64 แนวทางของออมสินและก็รัฐบาลไทยนะคะ แนวทางออมสินและตรงนี้จะเป็นเหมือน50 นะคะ ตรงนี้จะเป็นเหมือน 50 530 นะคะ ตรงนี้จะเป็นเหมือน 530 เนาะ ก็ตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็น 52 มี 8 มี 2 มี 5 แล้วก็มี 4 มี 8 มี 2 มี 5 แล้วก็มี 4 นะคะ นี่นะคะ แล้วก็มาดูตรงนี้อีกนะคะ ถ้าเห็นตัวไหนก็พิมพ์คอมเมนต์แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ช่องแอดแม่น้ำเพนพารวยด้วยนะคะ มีแนวทางหลายแนวทางข้อคิดดีๆด้วยค่ะ อย่าลืมขอให้รวยๆปังๆกันทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ